สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ TGS เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลก และโบราณคดีไทย พอดแคสต์ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปสำรวจเรื่องราวที่น่าทึ่ง และลึกลับที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์โลก และประวัติศาสตร์ไทยครับ
สวัสดีค่ะ
ลองนึกภาพตามผมนะครับ ทุ่งนาแห่งหนึ่งในอังกฤษ แล้วก็มีกลุ่มนักโบราณคดีอาสาสมัครกำลังขุดค้นอะไรบางอย่างอยู่
อืม
และจู่ๆเขาก็ไปเจอวัตถุโลหะชิ้นหนึ่ง หน้าตาแปลกมาก เป็นทรง 12 หน้า มีรูมีปุ่มอะไรเต็มไปหมดเลย
ค่ะ แล้วทุกคนก็คงหยุดนิ่งกันไปเลย
ใช่เลยครับ เพราะคำถามแรกที่ขึ้นมาในหัวเลยคือ นี่มันอะไรกันเนี่ย
สิ่งที่เขาค้นพบเนี่ยแหละค่ะ คือหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของวงการโบราณคดีโรมัน เราเรียกมันว่าโดเดคาฮีดรอน
โดเดคาฮีดรอน
หรือลูกบาศก์12 หน้าค่ะ แล้วการค้นพบครั้งล่าสุดที่ NortonDisney เนี่ยมันสำคัญมาก เพราะชิ้นที่เจอเนี่ยมันสมบูรณ์แบบ
สมบูรณ์แบบขนาดไหนครับ
สมบูรณ์จนแทบไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่ามันถูกฝังอยู่ใต้ดินมาตั้ง 1,700 ปี
1,700 ปี นี่แหละครับคือประเด็นของเราในวันนี้ เรามีวัตถุที่สร้างอย่างประณีตมากพบทั่วยุโรปเลย แต่ไม่มีบันทึกของชาวโรมันพูดถึงมันเลยแม้แต่ประโยคเดียว
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นวัตถุผีในประวัติศาสตร์เลย
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกทุกเบาะแสที่เรามีกันครับ ตั้งแต่ตัววัตถุสถานที่ที่พบ ไปจนถึงทฤษฎีแปลกๆ เพื่อหาคำตอบให้ได้ว่า ชาวโรมันโบราณใช้เจ้าสิ่งนี้ทำอะไรกันแน่
ค่ะ มาเริ่มกันเลย
โอเคครับ มาเริ่มแกะรอยจากตัวมันเองก่อนเลย ลักษณะของมันช่วยอธิบายให้เห็นภาพชัดๆ อีกทีได้ไหมครับ
ได้ค่ะ มันคือวัตถุโลหะที่ข้างในกลวงนะคะ มี 12 หน้า
ครับ 12 หน้า
แล้วแต่ละหน้าก็เป็นรูปห้าเหลี่ยมที่เท่ากันเป๊ะๆเลย
ห้าเหลี่ยม แล้วก็มีรูใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตรงกลางของทุกหน้าจะมีรูวงกลมเจาะไว้ แต่ว่าขนาดของรูในแต่ละหน้าจะไม่เท่ากันนะคะ
อ๋อ ขนาดไม่เท่ากันด้วย
ค่ะ แล้วตรงมุมทุกมุมก็จะมีปุ่มกลมๆยื่นออกมา
อืม ฟังดูซับซ้อนมาก แล้วขนาดมันใหญ่แค่ไหนครับ
อันนี้ก็น่าสนใจค่ะ เพราะขนาดมันหลากหลายมาก มีตั้งแต่เล็กๆ เท่าลูกกอล์ฟ
เล็กนิดเดียวเอง
ไปจนถึงใหญ่เท่าผลเกรปฟรุตก็มี คือมันไม่มีขนาดมาตรฐานเลยสักชิ้นค่ะ
โห ไม่มีมาตรฐานเลย แล้ววัสดุล่ะครับ ดูประณีตขนาดนี้ต้องเป็นของมีค่าแน่
ก็เกือบถูกนะคะ ส่วนใหญ่ทำจากโลหะผสมทองแดงที่เราเรียกกันว่าสำริดหรือบรอนซ์
ๆ อ๋อครับ
สำหรับชิ้นล่าสุดที่NortonDisney เขาเอาไปวิเคราะห์ด้วยเทคนิค XRF ค่ะ ผลออกมาน่าสนใจมาก
เป็นยังไงครับ
มันประกอบด้วยทองแดง 5% ดีบุก 7%แล้วก็อันนี้แหละที่น่าประหลาดใจ คือมีตะกั่วผสมอยู่ด้วยถึง 18%ค่ะ
18%เดี๋ยวนะครับ ตะกั่วเหรอครับ ทำไมต้องใส่ตะกั่วเยอะขนาดนั้น
นั่นน่ะสิคะ ในเชิงโลหะวิทยาเนี่ย การหล่อโลหะที่มีตะกั่วเยอะขนาดนี้มันยากมากเลยนะคะ
ยากยังไงครับ
คือมันจะทำให้โลหะเปราะ แล้วก็ควบคุมการแข็งตัวได้ยากมาก ถ้าช่างฝีมือไม่เก่งจริงนี่คือแตกง่ายเลย
แสดงว่าคนที่สร้างนี้ต้องเป็นช่างระดับปรมาจารย์เลย
ถูกต้องค่ะ การสร้างวัตถุรูปทรงซับซ้อนกลมๆแบบนี้ด้วยโลหะสูตรนี้ได้ คือต้องใช้ทักษะสูงมากจริง
แปลว่านี่ไม่ใช่ของโหลโหล ไม่ใช่ของที่ผลิตทีละเยอะๆ แต่เป็นของมีค่าที่ต้องใช้ทั้งเวลาและฝีมือชั้นครู
ๆ ใช่เลยค่ะ มันบอกเราตั้งแต่แรกเลยว่า วัตถุชิ้นนี้ต้องมีความสำคัญบางอย่างแน่นอน
ยิ่งน่าสงสัยเข้าไปใหญ่เลยครับ เอาล่ะ พอเรารู้จักตัววัตถุแล้ว เบาะแสต่อไปคือแผนที่เกิดเหตุ ผมได้ยินมาว่าการกระจายตัวของมันนี่แปลกมากๆเลยใช่ไหมครับ
แปลกมากค่ะ คือจนถึงตอนนี้เราเจอโดเดคาฮีดรอนแล้ว100กว่าชิ้นนะคะ
100กว่าชิ้น
แต่ทั้งหมดถูกพบในพื้นที่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของยุโรป ซึ่งเคยเป็นเหมือนจังหวัดชายแดนของจักรวรรดิโรมัน
อย่างเช่นที่ไหนบ้างครับ
ก็อย่างเช่น บริเตน หรืออังกฤษในปัจจุบัน กอลก็คือฝรั่งเศส เบลเยียม แล้วก็เยอรมนีหรือเยอรมนีค่ะ
อืม
แต่จุดที่แปลกที่สุด และอาจจะเป็นกุญแจสำคัญของปริศนานี้ก็คือ
คืออะไรครับ
เราไม่เคยเจอโดเดคาฮีดรอนในอิตาลีเลยแม้แต่ชิ้นเดียวค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวสิครับ ไม่มีในอิตาลีเลยเหรอครับ ไม่มีในโรมที่เป็นศูนย์กลางของทุกอย่างเลยเนี่ยนะ
ไม่มีเลยค่ะ
นี่มันเหมือนกับเราเจอเครื่องต้มยำกุ้งทั่วโลก แต่ไม่เจอในประเทศไทยเลยอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
<laughs> เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากค่ะ ใช่เลย มันบอกใบ้เราชัดมากว่านี่อาจจะไม่ใช่วัฒนธรรมโรมันแท้
แต่เป็นวัฒนธรรมของคนท้องถิ่น
ๆ ถูกต้องค่ะ เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเฉพาะในพื้นที่เหล่านี้ ที่เราเรียกว่าวัฒนธรรมแบบกอลโรมัน
กอโรมัน คือการผสมกันระหว่างวัฒนธรรมโรมันกับวัฒนธรรมของคนท้องถิ่นดั้งเดิม อย่างพวกเผ่ากอหรือเซลติก
ใช่เลยค่ะ เป็นวัฒนธรรมลูกผสมที่รับเอาเทคโนโลยีแบบโรมันเข้ามา แต่ยังคงรักษาความเชื่อหรือประเพณีดั้งเดิมของตัวเองไว้
อ๋อ
แล้วถ้าเรากลับไปดูที่การค้นพบล่าสุดที่ NortonDisney นะคะ ภาพจะชัดขึ้นไปอีก เพราะเขาเจอวัตถุชิ้นนี้ใกล้ๆกับคฤหาสน์โรมัน
ครับ
แต่ในพื้นที่เดียวกันนั้น ก็เคยมีการค้นพบรูปปั้นเทพเจ้าผู้ขี่ม้า ซึ่งไม่ใช่เทพของโรมัน แต่เป็นเทพท้องถิ่นของชาวโรมันบริติชค่ะ
โอ้โห จิ๊กซอว์เริ่มต่อกันติดแล้ว แสดงว่ามันถูกพบในบริบทที่เกี่ยวกับความเชื่อท้องถิ่น ไม่ใช่ศาสนาทางการของโรม
ใช่ค่ะ นี่เป็นเบาะแสที่ใหญ่มากจริง ๆ มันกำลังนำทางเราออกจากความคิดที่ว่า นี่คืออุปกรณ์ของทหารโรมัน แล้วผลักเราไปสู่โลกแห่งพิธีกรรมของคนท้องถิ่นแทน
โอเคครับ พอเราได้เบาะแสเรื่องสถานที่แล้ว ทีนี้มาถึงคำถามใหญ่ที่สุด มันคืออะไรกันแน่ ผมได้ยินมาว่ามีคนเสนอทฤษฎีกันเยอะมาก
เยอะจริง ๆ ค่ะ มีตั้งแต่ที่ดูจริงจัง ไปจนถึงทฤษฎีที่ค่อนข้างสร้างสรรค์เลยทีเดียว
ผมเคยได้ยินมาทั้งว่าเป็นเครื่องมือวัดระยะในสนามรบ
ค่ะ อันนั้นทฤษฎีคลาสสิกเลย
เป็นปฏิทินดูดาว เป็นของเล่น หรือแม้กระทั่งเป็นเชิงเทียนก็มี
ใช่ค่ะ เพราะเคยมีชิ้นหนึ่งเจอคราบขี้ผึ้งด้านใน
แล้วก็มีทฤษฎีว่าเป็นอุปกรณ์ถัก knitting
Viking Knitting ค่ะ หรืออาจจะเป็นแค่หัวคชาของนักบวช
ฟังดูก็มีความเป็นไปได้หลายอย่างนะครับ แต่พอเอาหลักฐานที่เราคุยกันมาเมื่อกี้มาจับ หลายทฤษฎีก็เริ่มมีปัญหาแล้วใช่ไหมครับ
มีปัญหาอย่างมากเลยค่ะ เรามาค่อยๆ ตัดตัวเลือกกันนะคะ
ครับ
อย่างแรกเลย ทฤษฎีเครื่องมือวัดระยะ
อันนี้ตกไปเลยเพราะขนาดไม่เท่ากัน
ถูกต้องค่ะ ถ้าเป็นเครื่องมือวัดมันต้องมีขนาดมาตรฐานเป๊ะๆทุกชิ้น
จริงด้วยครับ แล้วทฤษฎีเครื่องมือช่างหรืออุปกรณ์ถักล่ะครับ
หลักฐานที่ชัดที่สุดคือสภาพของวัตถุค่ะ คือวัตถุที่ใช้ทำงานฝีมือโดยเฉพาะที่ต้องมีการเสียดสี มันต้องมีร่องรอยการสึกหรอ
อืม
แต่โดเดคาฮีดรอนส่วนใหญ่โดยเฉพาะชิ้นล่าสุดที่สมบูรณ์มาก กลับมีสภาพที่เรียบเนียนเหมือนใหม่ ไม่มีร่องรอยการใช้งานแบบนั้นเลย
เหมือนกับว่ามันถูกสร้างมาเพื่อให้อยู่เฉย
หรือใช้ในลักษณะที่ไม่เกิดการเสียดสีรุนแรงค่ะ
ๆ งั้นทฤษฎีเชิงเทียนก็คงตกไปเหมือนกัน เพราะเจอแค่ชิ้นเดียวจากเป็นร้อย อาจจะเป็นการเอาไปใช้ผิดประเภททีหลังก็ได้
เป็นไปได้สูงมากค่ะ ดังนั้นพอเราตัดทฤษฎีการใช้งานเชิงปฏิบัติออกไปหมด
มันก็เหลือแค่ทฤษฎีเดียว
ใช่ค่ะ เหลือทฤษฎีเดียวที่สอดคล้องกับหลักฐานแวดล้อมทั้งหมดที่เรามี
นั่นก็คือ มันเป็นวัตถุสำหรับใช้ในพิธีกรรมทางศาสนาหรือเวทมนต์
ถูกต้องค่ะ ทฤษฎีนี้มีน้ำหนักมากที่สุดในตอนนี้เลย มันเชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกันได้หมดเลย
อย่างเช่นเรื่องสถานที่ที่พบ
ใช่ค่ะ ที่มักเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวกอโรมัน หรือพบในหลุมศพของสตรีชั้นสูง ซึ่งอาจจะบอกว่ามันเป็นเครื่องรางหรือวัตถุประกอบพิธีกรรม
แล้วเรื่องเวทมนต์นี้มันมีหลักฐานอะไรที่ชัดเจนกว่านี้ไหมครับ หรือเป็นแค่การคาดเดา
มีสมมุติฐานที่น่าสนใจจากพิพิธภัณฑ์กอโลโรมันในเบลเยียมค่ะ เขาเชื่อว่ามันอาจจะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในพิธีกรรมทำนายโชคชะตาหรือเวทมนต์บางอย่าง
ครับ
ซึ่งพิธีกรรมเหล่านี้กลายเป็นสิ่งต้องห้ามเมื่อศาสนาคริสต์เริ่มเข้ามามีอิทธิพลในจักรวรรดิโรมัน
อ๋อ ตรงนี้แหละครับที่เรื่องมันพีคขึ้นมาเลย ถ้ามันเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมลับๆ ที่ผิดกฎหมาย
ค่ะ
มันก็จะอธิบายปริศนาที่ใหญ่ที่สุดของเรื่องนี้ได้ทันที
ใช่เลยค่ะ มันอธิบายความเงียบในหน้าประวัติศาสตร์ได้
ทำไมถึงไม่มีใครเขียนถึงมัน ไม่มีใครวาดภาพมันไว้เลย
ก็เพราะว่าการครอบครองหรือใช้งานมันเป็นเรื่องที่ต้องเก็บเป็นความลับสุดยอด การบันทึกเรื่องราวของมันก็เท่ากับทิ้งหลักฐานมัดตัวเอง
ซึ่งอันตรายมากในยุคนั้น
มากค่ะ
นี่คือจุดที่ผมว่าน่าทึ่งที่สุดเลยนะ คือการที่วัตถุที่ซับซ้อน สวยงามขนาดนี้ กลับถูกลบหายไปจากบันทึกประวัติศาสตร์ได้หมดจด เหมือนไม่เคยมีตัวตนอยู่เลย
ประเด็นนี้ทำให้เกิดคำถามขึ้นมาสองทางหลักๆ ค่ะ ทางแรกก็คืออย่างที่เราคุยกันไป คือมันเป็นของลับ
ครับ เป็นของต้องห้ามที่ต้องปกปิด
ใช่ค่ะ ส่วนอีกทางหนึ่งซึ่งมีน้ำหนักน้อยกว่า แต่ก็น่าคิด
คืออะไรครับ
คือมันอาจจะเป็นของที่ธรรมดาเกินไป จนไม่มีใครคิดจะบันทึกถึงมัน
ธรรมดาเกินไป
ค่ะ คล้ายๆ กับที่เราคงไม่มานั่งเขียนบันทึกอย่างละเอียดเกี่ยวกับที่แขวนกุญแจในบ้าน เพราะเห็นกันจนชินตาเกินไป
แต่ ผมขอแย้งทฤษฎีนี้หน่อยได้ไหมครับ คือถ้าดูจากฝีมือการสร้างที่ต้องใช้ช่างระดับปรมาจารย์ กับวัสดุที่ทำยากขนาดนั้น มันดูไม่น่าจะใช่ของธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ
เป็นข้อโต้แย้งที่ดีมากค่ะ และนั่นก็คือเหตุผลที่นักโบราณคดีส่วนใหญ่ให้น้ำหนักกับทฤษฎีของลับมากกว่า
เพราะมันขัดกับหลักฐานทางกายภาพ
อย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ ความประณีตของมันตะโกนบอกเราว่า ฉันไม่ใช่ของธรรมดา ดังนั้นทฤษฎีวัตถุในพิธีกรรมลับ จึงดูจะลงตัวกับหลักฐานทั้งหมดที่เรามีมากที่สุด
พอฟังมาทั้งหมดแล้วก็คือเรามีวัตถุที่สร้างอย่างสวยงามซับซ้อน พบในจังหวัดชายแดนของจักรวรรดิโรมัน แต่กลับไร้ร่องรอยในประวัติศาสตร์โดยสิ้นเชิง
มันคือปริศนาที่สมบูรณ์แบบจริง ๆ
ที่ชาวกอโรมันทิ้งไว้ให้เราขบคิดนานนับพันปี
โดเดคาฮิดรอนคือตัวอย่างชั้นดีของปริศนาที่ยิ่งใหญ่ทางโบราณคดีเลยค่ะ และบางทีความน่าหลงใหลของมัน อาจจะไม่ได้อยู่ที่คำตอบสุดท้าย
แต่อยู่ที่ตัวคำถาม
ใช่ค่ะ อยู่ที่ตัวคำถามและจินตนาการที่มันจุดประกายขึ้นมา มันคือความท้าทายและความสนุกของงานโบราณคดีค่ะ
และก่อนจะจากกันไปวันนี้ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยข้อมูลชิ้นหนึ่ง ที่อาจจะทำให้ปริศนานี้ยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีกนะครับ
ค่ะ
ในขณะที่เรากำลังพยายามไขปริศนาของโดเดคาฮิดรอนที่ทำจากสำริดในโลกโรมัน มีแหล่งข้อมูลหนึ่งพูดถึงการค้นพบวัตถุรูปทรงคล้ายกันมาก แต่ขนาดเล็กกว่าและทำจากทองคำ
ทองคำ
ใช่ครับ พบในดินแดนที่ห่างไกลอย่างเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
โห
นี่อาจจะบอกใบ้ถึงการเชื่อมโยงในโลกยุคโบราณที่เราไม่เคยรู้มาก่อน หรือเป็นแค่ความบังเอิญที่สองวัฒนธรรมที่อยู่ห่างกันคนละฟากโลก ได้สร้างวัตถุปริศนาที่คล้ายกันขึ้นมา โดยไม่ได้นัดหมาย
เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยค่ะ
สำหรับวันนี้เวลาของ TGS เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลกและโบราณคดีไทย หมดลงแล้วครับ แต่เรื่องราวความลับของอารยธรรมโบราณยังไม่หมดลงแน่นอน
ค่ะ
ถ้าคุณไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดตื่นเต้นแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามรายการของเราในทุกช่องทางที่คุณรับฟังนะครับ
แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ